ตรงนี้นะครับจะเริ่มบันทึกหน้าจอเลยนะครับตรงนี้ นะครับ ก็จะเริ่มบันทึกแล้วนะครับเมื่อเสร็จแล้วก็กด stop ได้เลยนะครับ ก็คือ มารีวิวให้ดูกันชัดๆนะครับสำหรับการแคปหน้าจอ vivo y20 นะครับ ตัวนี้เป็น y20 นะครับ ตอนนี้ เราต้องกดไปที่การตั้งค่านะครับเพื่อเราจะทำการ เป็น แคปอย่างง่ายนะครับ แคป โดยปุ่มเดียวนะครับ เรามาที่การตั้งค่าแล้วนะครับให้เราเลื่อนไปที่ ทางลัดการเข้าถึงนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปทางลัดการเข้าถึงนะครับ แล้วก็ไปที่การแตะอย่างง่ายนะครับตัวนี้ แล้วกดสวิตช์เปิดด้านบนนะครับเห็นไหมครับด้านบนนะ แล้วก็กดเปิดสวิตช์นะครับ ก็จะเห็นว่า ปุ่มทัชมันจะเด้งขึ้นมาหน้าจอนะครับคือตัวนี้นะครับ แล้วเมื่อเราจะแคปหน้าจอนะครับเราต้องกดกลับออกไปก่อนนะครับ กดกลับไปก่อนนะครับ โอเคแล้วก็จะเห็นปุ่มลัดอยู่ทางด้านข้างจอเห็นไหมครับ นะครับอยู่ข้างจอริม นี่นะครับ ที่นิ้วผมชี้อยู่ตรงนี้กดจิ้มออกมานะครับ แล้วก็จะเห็นการ ตัวบนก็คือจะเป็นแคปหน้าจอปกตินะครับ ตัวบนนะครับ กดปุ๊บก็จะเริ่มแคปเลยนะครับ กดใหม่นะครับ กดแคปอีกทีนึงนะครับก็จะเป็นการแคปหน้าจอที่รวดเร็วนะครับ แล้วก็เมื่อถ้าเราจะแคปวิดีโอหน้าจอนะครับเราก็กดที่ปุ่มเดิมได้เลยนะครับ ปุ่มด้านข้างปุ่มเดิมได้เลยนะครับ แคปวิดีโอหน้าจอก็อยู่ด้านล่างนี้นะครับตรงนี้ที่นิ้วชี้ตรงนี้นะครับ เมื่อเริ่มบันทึกเขาก็จะมีแถบสถานะตรงที่นิ้วผมชี้ตรงนี้นะครับจะเริ่มบันทึกหน้าจอเลยนะครับตรงนี้ นะครับ ก็จะเริ่มบันทึกแล้วนะครับเมื่อเสร็จแล้วก็กด stop ได้เลยนะครับ ก็คือง่ายๆนะครับปุ่มทางลัดอยู่ด้านข้างจอนะครับสามารถเลื่อนไปตรงไหนก็ได้ของหน้าจอเลื่อนไปวางไหนก็ได้นะครับ นะครับ เดี๋ยวจะบันทึกหน้าจอให้ดูใหม่อีกครั้งนะครับ กดตัวนี้ปุ๊บก็จะเริ่มบันทึกนะครับ จะสังเกตได้ว่าแถบสถานะวิดีโอก็จะวิ่งอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลูกศรชี้ให้ดูแล้วกันเพราะตัวมันเล็กไปนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มบันทึกอยู่นะครับ แล้วก็ถ้าเราจะหยุดการบันทึกเราก็จิ้มตรงแถบสถานะตรงนี้ได้เลยนะครับ นะครับเดี๋ยวตรงนิ้วชี้ตรงนี้ครับกด stop ได้เลยนะครับ วิดีโอจะเริ่มบันทึกเข้าในแกลเลอรี่ของเราในอัลบั้มแล้วนะครับ ทีนี้เราเข้าไปดูที่อัลบั้มนะครับ โอเคก็จะอยู่ที่โฟลเดอร์คำว่า Screenshot ตรงนี้นะครับ ก็ลองเปิดดูนะครับ อันนี้ก็คือวิดีโอที่เราบันทึกเมื่อสักครู่นะครับ ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือวิดีโอที่เราบันทึกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ไม่ยากนะครับสำหรับวิธีการแคปหน้าจอของ vivo นะครับ ทีนี้เรา จะให้ไปดูการตั้งค่าใหม่อีกสักหนึ่งรอบนะครับ กดไปที่การตั้งค่านะครับท่านผู้ชมการตั้งค่าแล้วก็ ทางลัดการเข้าถึงนะครับ ตรงนี้ นะครับ กดเข้าไปแล้วก็ให้มาเลือกที่การแตะอย่างง่ายนะครับ ปุ่มสวิตช์ต้องเปิดนะครับ สวิตช์การแตะยังต้องเปิดทั้งหมดนะครับ เมื่อเราเปิดทางลัดก็จะหายไป เมื่อเราปิดนะครับ ถ้าเราเปิดก็จะเด้งขึ้นมาให้เรานะครับ เพื่อจะทำการ ตัวนี้ก็จะสามารถปรับเปลี่ยนเมนูได้หลายอย่างนะครับ โอเคนะครับ สำหรับการแคปหน้าจอ vivo นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนหน้าตาตรงปุ่มทางลัดนี้ให้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ